ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทาง สวท.นราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ข้อกำหนดออกตามความในมาตรา 18 แห่งพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พุทธศักราช 2551 ได้ประกาศพื้นที่ปรากฏเหตุการณ์อันกระทบต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ในเขตพื้นที่อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส ระหว่างวันที่ 20 ธันวาคม 2564 ถึง 30 กันยายน 2565 และมอบหมายให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการ เพื่อป้องกันควบคุม และแก้ไขเหตุการณ์ในพื้นที่ปรากฏเหตุการณ์อันกระทบต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และเกิดประสิทธิภาพ โดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2564 และให้มีผลบังคับใช้ระหว่างวันที่ 20 ธันวาคม 2564 ถึง 30 กันยายน 2565 อีกทั้งได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส โดยมีสาระสำคัญคือ ด้วยปรากฏว่าในปัจจุบันสถานการณ์อันเป็นเหตุให้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส อยู่ในภาวะที่เจ้าหน้าที่ของรัฐและหน่วยงานของรัฐสามารถใช้มาตรการต่างๆเข้าควบคุมระงับยับยั้งและแก้ไขปัญหาได้ตามปกติแล้ว ดังนั้นอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 5 วรรค 3 ประกอบกับมาตรา 11 วรรค 3 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548 นายกรัฐมนตรีจึงออกประกาศไว้ให้ยกเลิกการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส โดยมีผลตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคม 2564 เป็นต้นไป นายรุษฎี ปูริยา นายอำเภอแว้งกล่าวว่า เป็นที่น่ายินดีของอำเภอแว้งที่ได้รับการยกเลิกการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงแล้ว และได้ปรับมาใช้พระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พุทธศักราช 2551 แทน พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548 เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ ซึ่งหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเป็นหน่วยกำลังหลักในการรักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ อีกทั้งการตรวจค้นจับกุมจะใช้ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาโดยขออำนาจศาล ซึ่งกระบวนการตรวจค้นในลักษณะนี้ได้ดำเนินการมาก่อนหน้านี้ระยะหนึ่งแล้ว นอกจากนี้ยังส่งผลดีต่อภาพลักษณ์พื้นที่อำเภอชายแดนต่อสายตาของชาวประเทศมาเลเซีย ที่สะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ดีขึ้น เพราะตลอด 2 ปีที่มาปฏิบัติงานในพื้นที่ยังไม่มีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นในอำเภอแว้ง ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทาง สวท.นราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร